สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้ก็ จะพามาดูวิธีการที่ผมอัดเพลง cover คนเดียวในห้องนะฮะว่าผมมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนของการทำจะทำอย่างไร เนื่องจากก็มีน้องๆหลายท่านถามมาว่าผมอยากจะทำ cover band บ้างด้วยคนเดียวนะฮะที่บ้านก็ไม่ใช่ห้องอัดไม่ใช่อะไร ก็เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ผมก็จะบอก คร่าวๆเฮ้ยไม่ต้องคร่าวๆหรอกบอกเต็มๆไปเลย <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมากในนี้นะฮะแล้วก็ วิธีการว่าผมอัดอย่างไรบ้างนะทำยังไงสลับยังไงหรืออะไรยังไงนี่อาจจะเป็นไอเดียหนึ่งแต่ว่า อย่างที่บอกมันอาจจะยาวมาก แต่ว่าผมพยายามที่จะทำให้มันกระชับที่สุดก็แล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะว่าทำยังไงนะฮะสำหรับ อุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วก็การอัดเข้าไปอัดอย่างไรแล้วทำอย่างไรให้มันเป็นรูปแบบอย่างไรประมาณนั้นมากกว่าเผื่อน้องหลายคนผมว่าค่อนข้างจะมีความสามารถแล้วก็เล่นเก่งกว่าผมเยอะแหละแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอัด ในสตูดิโอหรือประมาณนั้นแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เป็น home studio อยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้คนเดียวนะหรือว่าจะมีเพื่อนมาช่วยก็อาจจะดีกว่า <laughs> ของผมคนเดียวจะวุ่นวายนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาทำได้อยู่แล้วมาเรามาดูกันอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างปะ โอเคอุปกรณ์หลักเลยที่ใช้อยู่ก็คือมีตัวเดียวตัวนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เอาไว้ เล่นคาราโอเกะนะก็ผมก็ใช้ Yamaha Steinberg นะฮะ ยู อาร์ สอง สี่ ซี ตัวนี้ตัวเดียวเป็น Audio Interface ที่ใช้งานนะฮะก็ ทุกอย่างก็จะเข้า Line Input แค่สอง Input ตรงนี้นะฮะก็คือไม่ว่าจะอัดกลองอัดเบสอัดกีตาร์ร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่อยู่ในตัวนี้หมดนะฮะเนื่องจากตัวนี้มันมีซอฟต์แวร์แถมมาก็คือเป็น Cubase ของแท้นะฮะเราก็จะได้ใช้งาน Cubase ของแท้ไปเลยนะอัปเดตได้นะเป็น Cubase แอล อี เอ ไอ นะฮะ แอล อี เอ ไอ Element ประมาณนั้นนะก็สามารถที่ใช้งานได้จริงๆนะฮะส่วนลำโพงอื่นๆผมก็ใช้มีลำโพง Studio Monitor ที่เป็น Yamaha เอส ไฟว์ นี่คือเอาไว้ Mixing เสียงที่เราต้องทำนะโอเคประมาณนั้นอันนี้คืออุปกรณ์อันเดียวจริงๆมีอันเดียวจริงๆกับซอฟต์แวร์ก็คือ Cubase ที่เขาแถมมาให้นะฮะส่วน plugin อื่นๆแล้วก็ ไปหาเอาแล้วกันนะฮะผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้ plugin อะไรที่เป็นหลักๆนะฮะในคอมพิวเตอร์ของผมนะโอเคปะอันนี้อุปกรณ์หลักนะฮะปะโอเคต่อมาก็อุปกรณ์ที่มันจะเยอะมากกว่าคนอื่นก็คือจะเป็นพวกกลองถ้ามากกว่าเนื่องจากกลองมันมี ไมโครโฟนเนาะหลายตัวที่เราจะต้องทำการ mixing มัน นะฮะใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว ผม โอเค ในคอมพิวเตอร์เราก็ต้องใช้ สายไมค์พวกอะไรเนี่ยเยอะแยะในการที่เราจะ mix จากตัวมิกเซอร์อนาล็อกซะก่อนเพื่อให้ได้เสียงที่เราต้องการเป็นเบื้องต้นแล้วเราค่อยมา mix กันอีกทีประมาณนั้นผมก็จะใช้มิกเซอร์ราคาถูกๆอะไรอย่างนี้แหละมัน สองพัน กว่าบาท พวกไมค์กลองก็พันสองพันนะฮะมันจะมีแพงหน่อยก็จะเป็น Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ อุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์จ่อไมค์กลองปกตินะฮะทั่วๆไปนะ อันนี้ที่เราจะถ่ายทำ cover เนาะใครมีอุปกรณ์อื่นก็แตกต่างกันไปก็ไม่ใช่ปัญหานะใครใช้กลองไฟฟ้าอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้คือตัวที่ผมไว้ฟัง ฟังเสียงก็คือมอนิเตอร์เสียงนั่นเองนะฮะตัวนี้ เวลาเราตีกลองเราก็จะมาฟังที่ตรงนี้คือคือต่อมาจาก ตัว audio interface อีกทีก็คือเป็นสายเข้า input นี่แหละก็คือแค่จะฟังเป็นมอนิเตอร์เสียงตอนที่เราเล่นแค่นั้นเองประมาณนั้นนะมันก็จะเข้าไปต่อที่ตัวนู้น audio interface ที่เราชี้ตั้งแต่ตอนแรกในสำหรับกลองก็จะอาจจะยุ่งยากหน่อยนะฮะในการนั่นเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูตอนแรกเลยว่าเราอัดกลองเข้ามายังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวอัดไลฟ์เบสอัดไลฟ์กีตาร์แล้วทำยังไงต่อปะเราไปเจอกันที่ ตรงนู้นนะโอเคนะจากนั้นเราจะอัดกลองก่อนผมก็จะใช้ line output จากมิกเซอร์อนาล็อกนะฮะมาเข้าที่ Input สองช่องของตัวนี้เลยนะฮะตัว Audio Interface อันนี้ก็เสียงเสริงแล้วก็ต้องไป balance เสียงกันเอาเองนะฮะ แบบนี้ ก็เปิดตามความต้องการผมก็จะเปิดไว้ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อ balance กับตัวมิกเซอร์นั้นในการอัดสดนะส่วนอีกช่องนี้ที่เป็นหูฟังอย่างที่บอกผมมี มอนิเตอร์ตัวหนึ่งนะฮะที่เป็น มิกเซอร์ตรงนั้นนะที่พาไปดูแล้ว อ่าเราก็จะต่อ ตัวนี้ออกหูฟังเพื่อไปฟังเสียงนั่นเอง นี่จบแล้วนะตัวนี้ก็คือ จบสำหรับอุปกรณ์กลองของผมอัดแบบนี้นะฮะจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอ ของคอมพิวเตอร์นะฮะ จะเงยหน้าขึ้นมาก่อน ให้ capture หน้าจอดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคมาเห็นหน้าผมดีกว่า จากนั้นเดี๋ยวเราอุ้ย ผมจะอัดกลองให้ดูเป็นเบื้องต้นที่ผมอัดออกมาเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรา capture หน้าจอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาที่หน้าจอผมก็จะเปิดโปรแกรม Cubase ตรงนี้นะฮะเนื่องจากเราต่อ output มาจากมิกเซอร์ที่เป็นอนาล็อกเรียบร้อยแล้วนะไม่มีปัญหาตรงนั้นเราเราทำการปรับพวก ตำแหน่งไมค์เสียงไมค์อะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีปัญหานะประมาณนี้ โห record ไปร้อยเก้าสิบสองเลยเหรอเอาเยอะเกินไปสักเก้าสิบหกก็พอ อ่ะประมาณนี้นะฮะผมก็ จะสร้าง track สำหรับกลองขึ้นมานะฮะก็ผมว่า add track project ขึ้นมานะตัวนี้เราใช้สอง input ก็คือ หนึ่ง สอง นะฮะ stereo ผมจะใช้ หนึ่ง สอง stereo เนื่องจากมันมี เสียงที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้วยที่เรา pan อยู่มันก็จะติดไปด้วยนะทีนี้ผมก็จะสร้าง track ขึ้นมาให้เป็น track stereo แบบนี้ประมาณห้า track นะฮะเพราะว่าตัวกลองผมมันมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะฮะสำหรับไมค์ที่จ่อ ก็เราทำแบบนี้เพื่อว่าเราจะได้มาใส่รายละเอียดของกลองเพียงตรงนี้เราเติมไปเป็นคลิก แต่จริงๆแล้วมันก็เสียงเดียวกันหมดนะที่เราอัดเข้าไปเป็นเสียงเดียวกันแต่เราสามารถมา อี คิว มันได้แยกนั่นเองนะจะทำให้มีรายละเอียดของเสียงแต่ละตัวได้นะประมาณนั้นเพิ่มขึ้นประมาณนั้นแต่ว่า ยังไงก็มันคือการ อี คิว นั่นเองนะฮะทอมหนึ่งอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็น hi-hat ก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ hi-hat หรือว่า อันนี้จะเป็น overhead นะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำประมาณนี้ ไม่ว่าเป็นทอมหนึ่งทอมสองแล้วก็ได้แล้วแต่นะกด อัดไว้พร้อมกันหมดเลยแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เปิด ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กไปแบบนี้นะฮะ อ่านี่ผมจะเปิดเบาๆไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงเราจะไปได้ยินเสียงกันในหูฟังฝั่งนู้นนะฮะใน ในตัวนู้นนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวผมจะอัดกลองให้ดูคร่าวๆว่าที่อัดออกมาจะเป็นเช่นไรนะดูที่หน้าจอแล้วก็ดูที่ตัวนี้ด้วยนะ ผมก็จะตั้งกล้องไว้แบบนี้แหละ คือจุดกล้องเนี่ยผมก็จะตั้งไว้จุดเดียวกันเลยคือจะไม่ย้ายกล้องไปมาเนื่องจากเราจะ ทำการตัดต่อวิดีโอด้วยนะฮะผมก็จะเอากล้องวางไว้จุดเดียว แบบนี้เพื่อแต่ทีนี้ผมใช้กล้องตัวนี้มันก็เลยต้องย้ายไปย้ายมาเนาะแต่ไม่เป็นไร ทำให้เห็นภาพว่าตอนนี้ผมจะตั้งกล้องไว้แบบนี้ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ ไปฟังเสียงติ๊ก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 เอาทางนู้นนะฮะแล้วก็อัดสดไปเลย ผม เปิดยัง เดี๋ยวลองอุ้ย อ่ะแบบนี้นะผมก็จะ ตีตอนไหนก็ได้เนื่องจากผมมีเสียงติ๊ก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 รออยู่แล้ว อ่ะแบบนี้นะ นี่ผมก็จะเข้าไป อัดกลองเลยนะตอนนี้นะฮะก็จะฟังเสียงที่เราจะเล่นแล้วแต่เพลงอะไรก็นี่ผมไม่ได้ทำให้เป็นเพลงนะทำให้เป็น guideline เฉย เราจะยินเสียงอยู่นี้นี่ด้วยซึ่งเป็นจากมอนิเตอร์ จะเริ่มตอนไหนก็ได้เพราะว่าเราอัดเสียงกลองก่อนนะฮะแล้วแต่ใครจะอัดอะไรก่อนก็ได้ถนัดอะไรก็แล้วแต่นะ โอเค ตรงนี้ จบละสำหรับ กลองอ่ะอันนี้เอาเป็นว่าจบ <laughs> จริงๆจริงๆมันไม่ได้จบเพราะว่าเราเล่นสั้นๆนะตรงนี้ผมก็ พอละผมไม่ใช้นะมิกเซอร์ ปุ๊บเรียบร้อยปิด ปิดทุกอย่างประหยัดไฟนั่นแหละ ถอดเลย นี่ ตัวหน้าจอก็ยังทำงานอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้เราอัดคือเล่นสดนะฮะเรียบร้อยไม่มีปัญหาผมก็จะ ทำแบบนี้แหละอ่า นะเราก็หยุดอ่าเห็นผมไหม หยุด track ที่เราได้ตรงนี้นะฮะเราก็จะไปเริ่มต้นยังไงก็ได้นะฮะผมก็จะ ทำไว้แบบนี้แหละนี่ มันก็จะเหลือเวลาเยอะแยะนะที่เราจะเริ่มเข้าไปอัดลายอื่นต่อไปนะ จริงๆก็เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ไม่มีปัญหา อันนี้เดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวเราให้มาเปิดฟังนะจริงๆมันเป็นเสียงดิบๆทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราค่อย มาทำการ mixing แต่ผมไม่ไม่ได้ mixing ให้ดูตอนนี้หรอกเพราะเนื่องจากมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะสำหรับการ mixing ทีนี้เห็นไหมฮะช่องว่างเหลือเยอะมากอย่างนั้นผมก็จะ อัด เบสอ่าเบสหรือกีตาร์อะไรก็ได้แล้วแต่นะผมจะอัดแค่ track เดียวเป็น mono นะฮะ อ่าเป็นเบส config เป็น mono ไป เบส หรือจะเป็นสอง track ก็ได้เอาไว้ใช้แก้นะครับผมก็จะอัด line พีสอง track พร้อมกันแบบนี้อีกอันนึงก็อาจจะใส่ตัว sub bass อะไรประมาณนั้นนะขึ้นมาโอเคผมก็จะตั้งกล้องไว้แบบนี้แล้วก็ เอาเบสมาอัดเลยนะฮะส่วนหูฟังเมื่อกี้ที่เราเสียบอยู่ ฝั่งนู้นใช่ไหมเราก็เอามาเสียบที่เครื่อง Audio Interface ได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ละตอนแรกเราอยู่ไกลใช่ไหม อ่าผมก็จะเล่นเบสสดเข้าไปเลยนะฮะ เดี๋ยวหาสายสะพายก่อน นี่ ในคลิปนี้ต่อเนื่องเลยให้เห็นภาพกันง่ายๆแต่ว่าถ้าเราเล่นเป็นเพลงก็อาจจะต้อง อย่างผมผมอาจจะเล่น เยอะหน่อยมันไม่ได้ มันต้องแก้หลายๆครั้งนะเพราะว่าเล่นทีเดียวบางทีมันผิดบ้างอะไรบ้างผิดเยอะเกินไปผมก็จะเริ่มต้นใหม่เลยประมาณนั้นนะผมก็จะเป็นอย่างนั้น อาจบางบางบางเพลงที่เล่น อาจจะต้องตีกลองแบบยี่สิบรอบ <laughs> ประมาณนั้นยี่สิบรอบสามสิบรอบกว่าเราจะได้เป็นเป็นเป็นเพลงเพลงหนึ่งอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งดนตรีอะไร เลยต้องบอกว่างั้นผมก็อาศัยแบบ อยากเล่นอย่างเดียวนะฮะอ่ะโอเค ตรงนี้แจ็คที่เราไม่ได้ใช้ละมันเป็นแจ็คของกลองเอาไปเก็บนะ จากนั้นเราก็อัดเบสได้เลยนะฮะอันนี้สายมอนิเตอร์เสียงของเรา ปึ๊บ อื่นๆเราก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะอ่าผมก็เสียบแจ็คของ เบสเข้าไปเลยนะฮะ อ่าเมื่อกี้เราทำ channel track เดียวอยู่ ก็คือ mono นะฮะ นี่หูฟัง ก็ผมก็จะเล่นสดไปเลย นี่เสียบเข้าไป ที่ช่อง phone นะฮะ อ่ะจากนั้น เราก็ มาใส่ plug-in ผมจะใส่ใส่ plug-in ของ Mark Bass นะฮะ นี่มันก็คือ Mark Studio นะ อ่ามันก็จะมีเสียงเบสอยู่นี้ละ โอ้ย สายทับกันนิดนึง อ่าผมก็จะเล่นเบสแบบนี้เลย โอ้ผมผมเอาสายมาสายหูฟังมาติดกันอยู่นี้ ขอขอแก้นิดนึงก่อน พอดีสายหูฟังมันสั้นไปนิดนึงแล้วดันมาพันอยู่ใน <laughs> ในสายนี้อ่ะ นี่ดูวิธีการอัดของผมสดๆไปเลยนะฮะแบบนี้ อึ๊บนะอันนี้ผมมองไม่เห็นตัวเองพอดีไม่ได้หันไอ้จอกล้องมานี่นะ อ่ะเอาตัวนี้ จากนั้นผมก็ไปเริ่มต้นตรงที่มันใกล้ๆก็ได้หาพอเราอยู่ใกล้แล้วเอาสักเก้าแล้วเดี๋ยวค่อยลากมาไม่มีปัญหาหรือว่าไม่ต้องลากก็ได้นะผมก็จะอัดเข้าไปเลยเป็นลายเบสแบบนี้นะฮะ นี่ อ่าเรียบร้อยเราอัดลายเบสไปเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเอาหยุดหน้าจอนะฮะผมก็เอาไม่ต้องตัดเลยดีกว่าเอายาวไปเลยนี่ผมก็ทำแบบนี้แหละอุ้ยลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจริงผมจะอัดพร้อมกันสอง track ผมลืม นะ ตัวนี้ไม่เป็นไรเอาตัวนี้กลายเป็น กีตาร์ก็ได้เนื่องจากเราทำ track เดียวกัน อ่า ไม่ได้กดอัด <laughs> อืมจบเบสผมจบแล้วนะผมอัดเบสแค่นี้ มาเอาลงไปก่อนเดี๋ยวหาที่วางก่อน เราใส่หูฟังอยู่ด้วยทำไมนี่ ขอถอดหูฟังก่อนเดินไปไหนไม่ได้มันติดนะ งั้นผมจบลายเบสเรียบร้อย มาอัดกีตาร์ต่อ เอ๊ะอยู่ไหน ก็ เล่นไปเลยนะฮะ ตามหน้าจอเลยผมก็จะอัดเป็นลายแบบนี้แหละ ง่ายๆเดี๋ยวผมจะทำให้เป็น track track เดียวก็แล้วกันเนาะ คืออยากอัดเพิ่มอะไรก็เพิ่มเอานะฮะอยากจะมีคลิปวิดีโอเพิ่มก็ได้หมดอันนี้แต่จริงๆผมจะต้องตัดวิดีโอออกก่อนนะก็คือหยุด เมื่อเราเล่นเบสเสร็จเราก็หยุดนะฮะแล้วก็มาเล่น อย่างอื่น นั่นเอง อันนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา เนื่องจากเราทำให้เห็นภาพนะฮะอ่าโอเคผมของกีตาร์ผมไว้ใช้ปลั๊กอินพวก Neural ดี เอส พี เนี่ยนะฮะตัวนี้ ไม่ได้ อ่ะเมื่อกี้ไม่รู้เล่นคีย์อะไรเลยเดี๋ยวผมขอฟังนิดนึงก่อนนะ คีย์ของเบสอะ <laughs> ฟังนิดนึงเล่นเล่นคีย์อะไรอยู่ อ่ะโอเคไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ <laughs> เสียงกลองมันดังจัดอ่ะเพราะว่าเราผมเปิดฟังจริงผมต้องไปนั่งฟังก่อนนะว่าผมเล่นอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ฟังอ่ะผมเอาทำให้เห็นภาพก็แล้วกันแบบนี้นะจากนั้นผมอัดลายกีตาร์เข้าไปเลย โอ้ย ขออีกทีเนี่ยผมก็จะมีซ้ำแบบนี้แหละไม่ใช่ปัญหา นี่ผมก็ฟังแต่เสียงเบสผมไม่รู้ว่าเบสมันเล่นอะไรยังไงเมื่อกี้ โอเค อ่าผมเล่นแบบนี้ผมเล่นแบบนี้ <laughs> ต้องมาลอกลายตัวเองอ่าโอเคจบ นี่นะเมื่อกี้ อ่ะต่อไปเลย อ่าจบเรียบร้อยผมไม่ได้ลายกีตาร์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะแบบนี้นี่ดูบนหน้าจอไปด้วยเห็นภาพก็จากนั้น เราจะมา mixing อะไรจะแยกเพิ่ม track อะไรก็แล้วแต่ผมจะทำตัวนี้เป็นโซโล่อีกอันหนึ่งให้เห็นเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ อ่าโอเค นี่แบบง่ายๆคือไม่มีแก่นสารอะไร <laughs> ประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเอา ตามความต้องการเรานะฮะ นี่ได้เลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมเบาเสียงพวกกลองออกก่อนมันดังมันกบไปหมดเลย ไม่ได้ยินเสียงเบสนะอ่าโอเค อัดลายโซโล่ไปเลย อ่ะประมาณนี้เห็นไหมฮะเรียบร้อยเราก็ได้ track ทุกอย่างเราอยากจะอัดอะไรเพิ่มเติมก็ได้เหมือนผมเล่นเพลงเพลงหนึ่งผมก็จะทำประมาณนี้แหละก็จะมี บางทีจะมีกีตาร์สองลายผมก็เล่นกีตาร์สองลายแล้วก็ที่เราอัดเสียงเอาไว้ก็อาจจะเป็นแค่ภาพเดียวนะฮะแล้วก็ ไม่ได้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 ถ่ายทุกอันบางทีมันกีตาร์สามลายอะไรเงี้ย เราก็แค่อัดเข้าไปแล้วก็ที่ถ่ายวิดีโอจริงก็อาจจะมีแค่รูปเดียวประมาณนั้นนะ ก็นี่เลยจบจากนั้นเราก็จะอยู่ในขั้นตอนของการ mixing mixing ของเสียงกลองเสียงอะไรก็แล้วแต่นะที่เรา ทำให้มันเพลงมันฟังดูดีขึ้นประมาณนั้นแหละเราก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ mixing ผมก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องของการ mixing เนาะเนื่องจาก mixing มันก็ จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะว่าเราจะ mixing อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่บอกงั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีกฎตายตัวนะมันอยู่ที่ การได้ยินของเรานะของแต่ละท่านว่าได้ยินเสียงเป็นอย่างไรขาดอะไรต้องการเพิ่มอะไร แล้วก็การกลมกลืนของเสียงจะทำอย่างไรก็อันนี้ต้องลองไปศึกษากันดูผมก็ตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีวิชาการอะไรขนาดนั้นนี่เราก็ได้เห็นไหมลายโซโล่ลายกีตาร์ลายนู่นลายนี่แล้ว ที่เราจะเพิ่ม track เพิ่มอะไรก็แล้วแต่เราเลยอยากจะทำไงก็ได้ผมนี่ทำให้ดูเป็นคร่าวๆนะฮะว่าหน้าตาออกมาของการอัดก็จะเป็นประมาณนี้นะที่เหลือมันก็คือขั้นตอนของการ mixing อย่างเดียวนะฮะ อ่าเราจะลากให้มันเท่ากันก็ได้แล้วเดี๋ยวไม่มีปัญหาตอนที่เราจะ เก็บไฟล์แล้วก็ ค่อย crop มันนะฮะอย่างเป็นแบบนี้ สั้นๆนะเห็นเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วทุกอย่างอัดด้วย Audio Interface หนึ่งตัวเท่านั้นนะที่ผมอัดก็คืออย่างที่บอกรายละเอียดของกลองมันอาจจะเยอะมีอุปกรณ์ที่มากขึ้นกว่าตัวอื่นเนื่องจากมันต้องมีมิกเซอร์ที่มาเจาะไมค์กลองแค่นั้นเองถ้าใครมีไมค์เออไม่ใช่ไมค์มีกลองไฟฟ้าก็ง่ายนะฮะก็คือกลองไฟฟ้าก็อัดเข้าตัว Input ของ Audio Interface ได้เลยแล้วก็จะใช้พวกช่องพวกนี้ อัดกีตาร์ก็ได้อัดเบสก็ได้แล้วก็ผมก็ร้องเพลงผมก็ใช้ไมค์เสียบเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ร้องจบเลยให้เป็นคลิปที่เราเห็นกันนั่นเองนะฮะคลิปในดูตัวอย่างนะฮะ อันนี้สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าเออน้องที่เนี่ยนะคลิปอยู่ในนี้เนาะ ไม่ต้องเปิดหรอกเพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ <laughs> เปิดเปิดแล้วก็ติดลิขสิทธิ์อยู่ดีนะประมาณนั้นนะนี่ผมก็ เริ่มกลับมาทำงาน cover เพราะว่ามันมีเวลามีเวลาบ้างมีเวลาบ้างก็คือแบบพักผ่อนนะเขาเรียกพักผ่อนสมองนิดนึงนะผมก็ทำเพลงสากลที่ผมอยากทำในสมัยที่เราเคยฟังแต่เราไม่เคยเล่นไม่เคยแกะไม่เคยอะไรจริงๆเพลงส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยแกะหรอก ก็จะมั่วๆเอานะ <laughs> อาศัยว่าการมั่วเนื่องจากผมก็ไม่มีเป้าหมายอะไรขนาดนั้นไม่อยากให้ คิดเยอะนะเพราะเราเล่นเพื่อความสุขอย่างเดียวเลยประมาณนั้นมันก็ลองไปฟังดูนะฮะมี Backup Song มี พี โอ ดี อาจจะบางเด็กน้องรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยได้ยินเลย <laughs> ก็ได้นะ The Hip อะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเพลงแบบเหมือนกับยุคเก่าๆมี Hoobastank นะฮะ Hoobastank แล้วก็ อะไรอะนะฮะมีอยู่สี่ห้าเพลงที่เริ่มทำตอนนี้นะฮะล่าสุดก็ประมาณนั้นนะที่เราทำออกมาเป็นเป็นคลิปให้เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ส่วนเรื่องของการตัดต่อมันก็อยู่ในวิดีโอของการตัดต่อถ้าใครอยากสนใจว่าจะตัดต่อยังไงก็ค่อยถามอีกทีก็แล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอันนี้เบื้องต้นเลยผมมีอุปกรณ์อยู่แค่นี้แหละในการอัดทุกอย่างให้มันเป็นคลิปออกมาที่ได้เห็นเป็นเพลงกันนะฮะอาจจะแบบมีหลายรอบบางบางเพลงอาจจะยากสำหรับผมก็กว่าจะเล่นได้ก็ กว่าจะเล่นแล้วมาลงตัวพอที่มันจะฟังเป็นเพลงได้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก โอ้เป็นหลายชั่วโมงเหมือนกันอัดกลองอย่างเดียวเนี่ยกลองมันยากมากสำหรับผมนะ กลองอาจจะแบบสี่สิบรอบอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีสี่สิบรอบก็มีอย่างเบสกีตาร์ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ สองสาม รอบอาจจะเสร็จแล้ว ร้องเพลงอาจจะร้องสดด้นไปเลยผิดก็ผิดช่างมันประมาณนั้นก็มันหมดเวลาแล้วเนี่ยมันมืดแล้วผมก็จะ ทำแค่นั้นแหละได้แค่นั้นนะฮะเพราะว่าจริงๆเวลาที่เรามีเวลาทำจริงๆก็ มาอยู่ในห้องส่วนตัวอย่างเงี้ยสองสามชั่วโมงไม่งั้นเราต้องอยู่กับครอบครัวบ้างนะฮะไม่งั้น <laughs> เขาก็คงแบบเบื่อนะถ้าที่ฟังแต่เพลงอัดแต่เพลงทั้งวันก็ไม่ไหวนะประมาณนั้นก็ลองดูฮะเผื่อจะเป็น guideline ในการบันทึกเสียงของแต่ละท่านแล้วก็ผมว่าน้องๆสมัยนี้ก็มีความสามารถกันเยอะเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็อันนี้เป็นให้เป็น guideline ก็แล้วกันนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ใครมีข้อสงสัยก็สอบถามได้เช่นเคยครับไปก่อนครับ